สวัสดีครับพบกับ Tumdiy ครับ วันนี้นะครับผมผมก็จะมาทำการ renovate เก้าอี้ตัวนี้นิดนึงนะครับ เพราะว่ามันเก่าแล้ว แล้วก็มีร่องรอยการผุเรียบร้อยแล้ว ก็เดี๋ยวเราจะมาปรับปรุงเก้าอี้ตัวนี้ให้ดูเหมือนใหม่ จากเก่าให้ดูเหมือนใหม่อีกครั้งนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำกันเลยดีกว่าครับ ก่อนอื่นนะครับ เราก็จะทำการรื้อตัวท็อปที่นั่งออกก่อนนะครับผม แล้วเดี๋ยวเรามาขัดตัว โครงเก้าอี้ใหม่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราก็มาติดใช้ไม้พาเลทนะครับ ผมเตรียมไว้ละ เดี๋ยวเราจัดการถอดท็อปที่นั่งออกก่อนนะครับ นี่นะครับ มันก็จะเป็นไม้อัดแผ่นบางๆนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะทำการเปลี่ยนใหม่ เดี๋ยวเราจะทำการขัดนะครับ เพื่อให้ เห็นเปิดเนื้อไม้ใหม่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะเอาตะปูที่ ยังค้างอยู่ถอนออกให้หมด แล้วเดี๋ยวเรามาขัดกันครับ เราก็จะใช้ตัว ลูกหมูนะครับ ในการขัดหน้าไม้ ขัดผิวไม้นะครับ เอาสีลอกสีเก่าออกให้หมดนะครับผมการใช้ลูกหมูขัดเนี่ย มันจะทำให้เกิดมีฝุ่นเศษฝุ่นของไม้นะครับ ที่เราขัดออกไป ฉะนั้นนะครับ ผมก็ ใช้เครื่องดูดฝุ่นนะครับ มาช่วยดูด ผงฝุ่นผงไม้นะครับ ออกไปนะครับ ก็คือตัวนี้ผมลองซื้อมานะครับ เป็นตัว iMax นะครับผมสามารถดูดได้ทั้งดูดแห้งแล้วก็ดูดเปียกนะครับ งานส่วนใหญ่ของผมนี่คงจะไม่ได้ มีการเปียกน้ำสักเท่าไหร่ อาจจะเอามาดูดผงฝุ่นผงขี้เลื่อยอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ที่สำคัญนะครับตัวนี้นะครับ มีสวิตช์อัตโนมัตินะครับ สามารถ ต่อพ่วงกับเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆได้นะครับ โดยที่เวลาเปิดเครื่องใช้ไฟฟ้าแล้วก็ตัวเครื่องดูดฝุ่นก็ทำงานนะครับ มีสองระบบระบบอัตโนมัตินะครับ กับ ระบบธรรมดา เหตุผลที่ผมซื้อตัวนี้มาก็เพราะว่ามันมีระบบอัตโนมัติเนี่ยนะครับ นี่ข้างใน ก็จะมีตัวกรองฝุ่น ไว้ให้ด้วยนะครับผม ก็เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าจะเป็นยังไงบ้าง ถัง เครื่องดูดฝุ่นเนี่ยมันก็เป็นสแตนเลสก็คิดว่าน่าจะแข็งแรงทนทานดี อันนี้ผมลองเอามาใช้สักพักแล้วก็เลย เอามาแนะนำให้เพื่อนๆดูกันนะครับผม เราจะมีอุปกรณ์ช่วยอีกอันหนึ่งนะครับ ก็คือกล่อง ผมเจาะรูเอาไว้นะครับ เพื่อที่ไว้จะไว้รองรับเอ่อเศษฝุ่นของไม้ผงไม้ที่เราขัดนะครับ ผมจะเอาเครื่องดูดฝุ่น ต่อท่อเข้าไปในนี้นะครับ แบบนี้นะครับ เพื่อที่ให้มันดูดให้ผงฝุ่นที่เราขัดเนี่ยให้ไปอยู่ในกล่องนี้นะครับ เรานะครับก็เอากล่องนะครับ มาอยู่ใกล้ๆกับตัวที่ไม้ที่เราจะขัดนะครับ เพื่อให้ เวลาขัด ให้ฝุ่น มันพุ่งเข้ากล่องนะครับ แล้วเราก็จะใช้เครื่องดูดฝุ่นดูดเอานะครับ ก็เดี๋ยวมาเริ่มกันเลยนะครับ ครับผม ผมก็ได้ใช้ลูกหมูนะครับ ตัวนี้ ขัด เก้าอี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ ก็จะดู เปิดเนื้อไม้ออกมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะใช้ ตัวขัดตัวนี้นะครับ เพื่อเก็บรายละเอียด อีกนิดหน่อยนะครับ ให้ดูเรียบเนียนขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมต่อท่อดูดฝุ่นให้เข้ากับเครื่องนี้ก่อนนะครับ ผมใช้ อะแดปเอานะครับ คือเครื่องดูดฝุ่น iMax เนี่ยนะครับ เขาจะ แถมท่อดูดมาอันสองเท่าอะไรอย่างเงี้ย มันถอดออกได้อย่างเงี้ยนะครับ แต่ว่า คือผมคิดว่าผมจะไม่ได้ใช้ ผมก็เลยตัด ตรงนี้ของ ท่อดูดออกมานิดนึงนะครับ เพื่อที่จะมาต่อ ท่อดูดของเครื่องขัดของผมนะฮะ อาจจะต้องใช้ไฟแช็กลนนิดนึง อืม โอเค ผมจะต่อประมาณนี้นะครับ แล้วก็จะเอาท่อฝุ่นเนี่ย ต่ออีกทีหนึ่ง นี่ เราเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้นะครับ เครื่องขัดแบบนี้ของเขาจะมีรูดูด อย่างเงี้ย ฝุ่นมันก็จะดูดเข้า ดูดฝุ่น ไปในตัวเลยนะครับ ก็เพียง เพียงแต่ว่ารุ่นเนี้ย iMax รุ่นที่ผมซื้อมาเนี่ย เขามี ฟังก์ชันอีกฟังก์ชันหนึ่งคือ ฟังก์ชันอัตโนมัตินะครับผม ก็คือผมจะเสียบสาย เข้าไปในปลั๊ก ในตัวเครื่องนะครับ มันจะมีสวิตช์อยู่ข้างบน ตรงนี้นะครับ มันจะมีเลขศูนย์เลขหนึ่งเลขสองอะไรเนี่ย ถ้าเลขสองเนี่ย เรากดเครื่องก็จะทำงานเลย นะครับผม แต่ว่าถ้าเกิดเป็นเลขหนึ่งเนี่ย กดไปเนี่ย เครื่องก็ยังไม่เปิดนะครับ ทีนี้ เรามาลองเปิดเครื่องขัดของผมกันนะครับ ว่าเครื่องดูดฝุ่นมันจะทำงานหรือเปล่า นะครับผมก็คือเนี่ยครับคือระบบออโต้ของ ตัวเครื่องดูดฝุ่น ที่ผมลองซื้อมาใช้ดูก็คือตรงนี้แหละครับแค่นั้นเอง ก็เดี๋ยวเรามาขัดกันต่อนะครับ สำหรับเจ้าเครื่องดูดฝุ่นตัวนี้นะครับก็ยังมีอีกฟังก์ชันหนึ่งนะครับคือเราถอดตรงนี้ออกมา ถอดช่องที่ดูดฝุ่นออกมานะครับมาเสียบช่องด้านหลังด้านนี้นะครับ มันก็จะเป็นการเป่าเป่าลมออกนะครับ ก็สามารถทั้งดูดทั้งเป่าได้เลยนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูพลังดูดเก็บขี้ฝุ่นตรงนี้นิดนึง เดี๋ยวเรามาดูดฝุ่นกันตรงนี้นิดนึงครับดูประสิทธิภาพของเจ้าเครื่องดูดฝุ่นตัวนี้ครับ ครับผมก็นี่ก็คือเครื่องดูดฝุ่น iMax นะครับผมก็อยากจะแนะนำเพื่อนๆชาว ดี ไอ วาย มือใหม่นะครับก็ลองซื้อหามาใช้กันดูได้นะครับมีสามารถทั้งดูดฝุ่นเป่าฝุ่นนะครับแล้วก็ดูดในที่เปียกได้นะฮะหรือเราจะเอามาต่อกับอุปกรณ์ที่เป็นเครื่องขัดแบบนี้ก็ได้นะครับที่มีช่องเอ่อดูดฝุ่นเอาไว้เราก็เสียบต่อไปได้เลย เพียงแต่ว่าเพื่อนๆอาจจะต้อง adapt ตัว ต่อนิดนึงนะครับ ถ้าเพื่อนๆสนใจนะครับสามารถติดตามหาซื้อได้นะครับที่เว็บไซต์ Shopee แล้วก็ Lazada เดี๋ยวผมจะใส่ลิงก์ไว้ใต้คลิปวิดีโอไว้ให้นะครับผมก็เดี๋ยวเรามาทำเก้าอี้ตัวนี้ให้เสร็จนะครับเดี๋ยวเราจะใช้ไม้พาเลท นะฮะ เปลี่ยนมาเป็นท็อปด้านบนแทนนะครับเดี๋ยวเราไปตัดไม้แล้วมาทำกันต่อครับผม โอเคเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ตัดหน้าท็อปให้ได้ขนาด สามสิบห้าคูณสามสิบห้า เซนแล้วนะครับต่อไปเราก็จะไปติดบนเก้าอี้เลยนะครับ เดี๋ยวเราก็ เอากาวนะครับ หยอดไปเลย อุดหัวน็อตเอาไว้นะครับให้ดูงานเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราขัดอีกทีหนึ่ง นะครับเราก็เอา เดือยไม้นะครับ อุดรูไว้เลยนะครับ เราทิ้งไว้สักพักหนึ่งครับให้กาวมันแห้งแล้วเดี๋ยวเรามาตัดเดือยไม้ทิ้งแล้วก็มาขัดกันอีกทีหนึ่งนะครับ ครับผมก็เดี๋ยวเรามาตัดเดือยไม้กันนะครับผม ก็คือใช้เลื่อยตัดไปเลยนะครับ โอเคเรียบร้อยเราก็ตัดเดือยเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเรามาขัดกระดาษทรายกันอีกทีนะครับ ก็ คร่าวๆก็ประมาณนี้นะครับเดี๋ยวก็ ผมจะลงน้ำยาทีกออยแล้วก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะครับ เป็นไงบ้างครับก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับการ ดี ไอ วาย เปลี่ยนเก้าอี้ตัวเก่านะครับ ขัดตกแต่งใหม่ เราก็จะได้เก้าอี้สวยๆไว้ใช้อีกหนึ่งตัวนะครับเพื่อนๆนะครับถ้าเกิดถูกใจคลิปนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะครับ คลิปนี้นะครับผมก็ลาแต่เพียงเท่านี้นะครับวันนี้ Tumdiy ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ